ค่ะทุกคนวันนี้มาเที่ยว เรียกอะไรอ่ะ ที่นี่เขาเรียกที่ไหนอ่ะ <laughs> ฮะ
เขาแหลมหญ้าอุทยานแห่งชาติ
นี่ไงป้ายเบลอเบล่า รถมาแล้วรถมาแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอานึกว่าซีวิก
เขาแหลมหญ้า
เขาแหลมหญ้า
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า
เขา
โอเค เรารอรถสองแถวนะคะตอนนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จอดรถไว้แล้วนะคะ แล้วก็ ค่าเข้าคนละเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 40 บาทนะคะ
40
ใครจะมานะคะ ไปชมวิวนะ ไม่มีข้อมูลอะไรเลย
ไก่
นั่งสองแถวไป นี่น้อง น้องโสด <laughs> อีกแล้ว
ขายของจังเลย
บ่อยจัง ขึ้นรถแล้ว เออ
น้าไม่ชิดในหน่อยนะ ถ่ายรูป
นะ นะเถิบมา
คือไอ้พวกป่าไม้
ไปแล้วน้องบอก โอ้โห
ชาวบ้านครับ ตกกับมันจะเออ ได้ขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยลง
ว้าว โค้งเข้าโค้งแบบ <laughs> ก็เอียงเอียงนิดนึงเอียงนิดนึงแล้วก็โค้งโค้งแล้วก็เอียง <laughs> เอาเมื่อก่อนจอดตรงนี้ใช่ไหมน่าจะเต็มหรือเปล่าเขาเลยให้จอดข้างล่างโค้งอันตราย อุ้ยสวยมากเลยนะเนี่ย
โอ้ย
แค่มองอย่างเงี้ยก็สวยแล้วอะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย้
โอ ยกระจกตากแดดนะตรงนี้เนาะถอดรองเท้าเดินนะ
อุ้ย อุ้ยทะเลทะเลทะเล
โอ้ยสวยจริงสวยจริง
ให้ดูทางก่อน
สวยมาก เหมือน
ธรรมชาติ
นี่โอ
เขาแห้ลมหญ้าอุ้ยสวยมากเลย
ย
เรามาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้
เดินไปคนเดียว ดู
ดูทาง อ๋อเขามีกางเต็นท์ด้วย
น้ำลง
อ๋อสวยจังเลยเนี่ย ถึงแล้ว
สวัสดีครับทุกคนเชิญลงได้เลย
โอ้ถึงแล้วนะคะทุกคนนี่นั่งสองแถวแบบนี้มา เขาให้นั่งฟรีนะคะ สองแถวนั่งฟรี แค่ตั้งแล้วก็เรียมนอนเรียมนอนแล้วก็นอนตั้ง มันเย็นมากเลยอ่ะ
50 บาท
เอาเสียงหัวเราะ <laughs> เสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะแบบว่า
อ๋อนู่นเราสะพานแก้วนู่นไง
ไหน เขาเรียกว่ากระจกค่ะคุณ มาถึงแล้วคน
หน้าแดง
ทะเล เดี๋ยวเราจะพาไปเดินสะพานกระจกกัน อุ้ยตกใจอ่ะ คือ ตกใจอ่ะดูดิ เราตกใจ
เดี๋ยวถ่ายให้นะ
คือว่า
ถ่ายให้นะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เรียบร้อย ดังเลย เนี่ย อ้าว สวยมากทุกคนนี่ ตัวนี้เป็นสะพาน สวยมาก สวยมากมาก ใครไม่มาก็ต้องมา ทุกคนสะพานกระจกนะคะ นี่ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่ง <laughs> เดินต้องย่อง กลัว
โอเค
<laughs> อย่าทำพุงยืนตรงๆหลังตรงๆยืด <laughs> ทำอย่างนี้ เออ เอาไว้หนึ่งสองสามป้าเอาไหมเอาไว้หนึ่งสองเออ แล้ว บอกแล้ว
แล้ว
อันนี้น้ำมันลงเนาะ
โคตรอย่างเท่อะ
น้ำมันลงเย็นมากเลยน้ำมันสีแบบเขียวแบบ สวยอ่ะ
ว่าแม่บ่น
เช็ครูป <laughs> เช็คเขาเช็ครูป เช็ครูปเช็ครูป บรรยากาศดี ลมเย็นเย็น
มา
เทรนเทรนอ้าว ของเล่นล่วง กลับแล้ว
มายืนใกล้ๆกัน เอากล่องขึ้นได้ ใช้ให้หน่อย กดไว้ที่กดปุ่ม
จะกลับแล้วนะคะ
อ๋อ นี่นะ เดี๋ยวตอนนี้
เอาเพลงไหมเต้นไหม
หนึ่งสองสาม
เต้นไหม ขึ้นรถแล้วกลับแล้ว ห้อยห้อยห้อยได้ไหม
อะไรของมันเนี่ยหลงมุมอ่ะ
เอาไปนะเนี่ย
ไม่ดูเลย ไม่ถ่าย
บายบาย ขากลับ น้องร้องอีกแล้ว เย็นมากเลยเนาะ
ระวังรถด้วยครับระวังรถด้วยครับผม
รถที่มา ส่วนกัน ขึ้นลงกับรถที่กลับว้ายของเราไปแล้วนะครับ
บึ้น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 
โอ้โห <laughs> ออกตัวแรง ออกตัวแรงอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยล็อกมันไว้ล็อกมันไว้เลยเดี๋ยวมันหลุดล่วง โอ้ยดูดิ
ตกพร้อมกัน
บอกอุ้ยไอ้โฟนล่วงถีบเมียลงไปเอาโทรศัพท์ เจ๊ขบบอกโอ้โหลาย
ข้ามเลย
ว้าวดูดิ โอ้ โอ้โหโคตรซิ่ง อุ้ย โอ้
คิดถึงเขาคิดจะกูดเหมือนกันนะ
อะไร ก็ถ่ายตลก โอ้ ปลาล็อกไว้นะมันล่วง โอ้ มีขึ้นแล้วก็มีลงวิอ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึง นึกว่าถึงแล้วนี่เราจะสวนกันแบบนี้เลยยัง
ถึงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึง อ๋อลงมีรถตรงนี้
รถเราอยู่นี่ไหม
เขาลงมีที่จอด
หรือทองขึ้นที่ก็ใส่เพียบเลย
<laughs> เฮ้ยจับไว้ป้าจับไว้ ให้
ทองขึ้นที่ใส่เต็มเลย
ขอเขาสักเส้น
เต็มคอ
ขอเขาสักเส้น
เอ้เรา
ไปทักเขาเดี๋ยวเขา พี่ยิงมาเลยนะแต่อย่ายิงหนู <laughs> เอาหนูเก็บดูไว้เก็บดูโอ้โหเขามาเที่ยวเยอะหาว
เขาคิดจะกูดเขาคิดจะกูด
โอ้โห
เขาคิดจะกูดอย่างนี้เลยเนี่ย โคตรซิ่งอ่ะเออหนักกว่านี้
ขามาไปเลยขากลับ
โคตรมันอ่ะชอบขึ้นสองแถวนี่แหละที่สุด <laughs> ทะเลยังไม่เท่าไหร่ มันมันมากเลยนะขึ้นเราถึงแล้วทุกคน
อีกสักสองรอบได้ไหม
จ้างคนละ40
กำลังมันโอ้
จ้างคนละ40
กำลังมันเลย โอ้ถึงแล้วครับ
เขาขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอ้ยตัวโคตรเหนียวเลยอะ
อืม
ก็เหนียวอยู่แล้วปะโถ
เนาะ
ใช่ก็ทะเลไง
ลมทะเล
ล้างมือล้างตัวก่อนดีกว่า
บาย
ล้าง
ไปอาบน้ำก่อนด้วย เจ็บตา
ไปห้องน้ำก่อน โสด <laughs> มาทีไรก็โสด
ต้ม
กลับแล้ว เป็นยังไงบ้าง
เมื่อย
ใคร
ลอย
ฮะ
แล้วเจ๊เจ๊อะไร
ลอย
ลอย
ขาลอย
วันจันทร์ได้
เกือบขึ้นไม่ไหว
อีก 30ล้าน
เธอได้นั่งชิงช้าไหม
ไม่ได้นั่ง
โอ้ตายแล้ว
เป็นอีก 30 ล้าน
เป็นไงบ้างคนนี้หาวไม่ไหวแล้วง่วง มาอีกไหม
มา
ไม่
อีกที
<laughs> เออข้างหน้าเป็นไง โอ้โห
โอ้โหตอบชัดมาก
โอ้
กลัวแล้ว
my god เป็นไงมาอีกไหม
มาสิ
มาใช่ไหม
มา
มาอีกนะ โอเค ปิดคลิปไปหน่อย
โสดค่ะ
bye bye โสด
เอาเหรอ
หน้าตาไม่ดีหน้าตาไม่ดีเงินในบัญชีเพียบ
อะไรนะ แอปเปิล แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
หน้าตาดีมี 37 บาท
bye bye ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ